แชร์ประสบการณ์การรีไฟแนนซ์บ้านเดี่ยวกับ t t b ีครับโอเคครับก็สาเหตุที่ทำให้เราสองคนเนี่ยเออตัดสินใจรีไฟแนนซ์อีกครั้งหนึ่งเบี้ยที่เก่าแพงมากือแล้วก็อยากจะลดค่างวดลงบ้างด้วยอือแล้วลดลงแต่จ่ายเท่าเดิมเนาะจะจ่ายเท่าเดิมใช่ได้ไปเพิ่มต้นถูกต้องครับอันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คล้ายๆหลายๆคนที่อยากผ่อนบ้านให้หมดเร็วๆนะครับการ จ่ายเกินขั้นต่ำเนาะจะทําให้มันไปตัดยอดต้นเยอะนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราสองคนคิดกันนะครับถัดมานะครับก็นี่เราอยู่ที่โครงการแสนสรินะครับซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับก็ได้มีการเข้าไปร่วมกิจกรรมกับทางส่วนกลางนะครับซึ่งเขามีกิจกรรมที่เอาธนาคารหลายธนาคารนะครับมาให้ลูกบ้านได้พิจารณาครับหนึ่งในนั้นคือท t ทีบที่เราไปเจอกมนวันนี้นะครับก็ติดต่อเขา จากงานของบ้านนะคะเขาเพอเ,เข้ามานําเสนอขายผลิตภัณฑ์นี่แหละก็คือรีไฟแนนซ์บ้านก็คือให้ดอกเบี้ยพิเศษกว่าห <Wow. S 2> น้าสาขาเพราะว่ามาจากสำนักงานใหญ่ uh huh. ถัดมาก็เป็นในเรื่องของการติดต่อสายงานนะครับการบริการลูกค้าเป็นยังไงบ้างก็ทางทีทีวีก็ส่งเซลล์มาเนาะก็ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีทางธนาคารก็บริการเป็นอย่างดีทั้งเซลแล้วก็ทั้งทางธนาคารเลยนะคะก็ มีข้อสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้ตลอดเวลาแล้วก็ตอบคำถามได้แล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรอะสามารถคุยกันได้มากกว่าแบบว่าเราต้องการอะไรเขาให้ได้ไหมในแบบนี้เราสามารถคุยกับทางธนาคารได้ก็จะมีเรียกได้ว่ามีอัตราการต่อรองมากกว่าสาขานั่นเองนะ<ม>เพราะว่าพี่เขาอยู่ทางสำนักงาน,น,นใ,หใหญ่นะครับซึ่งก็คือ สำหรับในมุมมองของลูกค้านะครับก็ถือได้ว่าลูกค้าเนี่ยเราก็จะได้สิทธิประโยชน์สูงสุดเลยนะครับก็อยากจะข้อมูลพวกนี้นะมาส่งต่อกับสําหรับใครบางคนที่กําลังมองหาการรีไฟแนนซ์จากธนาคารอยู่นะครับ okay. สําหรับใครที่สนใจนะครับก็ทักมาสอบถามเราสองคนได้นะครับเพราะว่าเราเพิ่งเพิ่งจดสัญญาในวันนี้เลยนะครับก็เป็นคน ใช้งานจริงเลยนะครับก็เปลี่ยนมาเป็น t t v แล้วนะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็อย่าผมจะติดต่อสา่งงานกับทีมเซลให้นะครับใช้ได้ว่าเพื่อนเพื่อทุกท่านนะก็จะได้ดอกเบี้ยในการรีไฟแนนซ์ดีที่สุดนะครับผมวันนี้ก็อยากฝากคลิปนี้ไว้สำหรับทุกคนด้วยนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ